ครับวันนี้ผมจะมานำเสนอตัวกล่องวงจร พับ กระจกมองข้าง นะครับหลักการทำงานคือเวลาเรากด ล็อกรถนะครับกระจกมองข้างทั้งสองข้างก็จะพับ นะครับแล้วก็เวลาเรากด push start หนึ่งครั้งนะครับกระจกมองข้างก็จะกางออก นะครับการทำงานเดี๋ยวมาดูกันอันนี้ผมล็อกรถอยู่นะครับ โอเคผมลองเปิดรถเข้าไป กด push start หนึ่งครั้งนะครับ นะครับกระจกมองข้างก็จะกางออก เป็นสองข้าง นะครับโดยที่ ปุ่มพับกระจกมองข้างผมไม่ได้ไปยุ่งอะไร นะครับเดี๋ยวขอเอา กระจกลงนิดนึง โอเคจะได้เห็นการทำงานกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะ ดับเครื่องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองล็อกประตูรถ โอเคเดี๋ยวผมลองล็อกรถดูนะครับ นะล็อกรถก็กระจกมองข้างก็จะพับนะครับ นี่สำหรับคนที่ ชอบลืมนะครับเวลาลงรถไปแล้วเนี่ยนะครับลืมกดพับกระจกต้องมานั่ง กด push start หนึ่งครั้งเพื่อที่จะมากดพับอีกทีหนึ่งนะครับ ประโยชน์อีกอย่างนึงก็คือทำให้เรารู้นะครับว่ารถเราตอนนี้ กดล็อกไปหรือยัง นะครับถ้ารถล็อกไปแล้วกระจกมองข้างก็จะพับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ อีกอย่างหนึ่ง โอเคเดี๋ยวมาดูอีกทีในการทำงานนะครับ อ่ะเดี๋ยวผม เปิด ดูรถกด push start หนึ่งครั้งนะครับ กระจกมองข้างก็จะกางออก นะครับออกทั้งสองข้างนะครับ และทีนี้ ถ้าสมมติเราถึงที่หมายแล้วนะครับ ทำการ ดับเครื่อง นะครับแล้วก็ ปิดประตู หรือจะกดที่ กุญแจก็ได้นะครับ เหมือนกัน นะครับกระจกมองข้างก็จะพับเหมือนกัน โอเคการทำงานก็มีเท่านี้ครับ